โอ้ ไหม้ก่อนสุกซะ ปิ้งปลาเข่ง ปิ้งปลาเข่ง เมนูเด็ดวันนี้ ปิ้งปลาเข็งนะครับ ปลาเข็งก็ตัวใหญ่ใหญ่ ว่าแม่นว่าแม่นปลาอัน เดี๋ยวนี้ใหญ่พอๆกับปลานิลละ ปลาเข็งกันได้ เดี๋ยวสิบ่มีคนกิน เมื่อก่อนมีแต่ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆเขาเลยบ่กิน แต่ว่ามันดีดีนะตัวน้อยเนาะพี่เนาะ อันนี้แต่ตัวใหญ่บ่ค่อยมันปานใดวะ แต่ว่าไข่ก็หลาย ไข่เต็มท้อง Local local บรรยากาศแบบ local local ต้องพลิกบ่อยๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุก
อิหยังลูกโอ้มันหดหัวกูเนาะ หาสุรสมาให้แน่นะหาสุรสให้แน่เร็วเดี๋ยวหาสุรสให้แน่